สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อครับผม <coughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมา บอกพี่น้องครับผมผู้ใดถ้าไกหนูเหล็กอยู่กับเฝ้าโทรเข้ามาเอาเด้อครับเด้อ ครับของมาหอดบ้านหอดเงินเรียบร้อยแล้วครับผมครับพี่น้องเป็นครับ เป็นรุ่นไม้โลโก้พ่อใหญ่ชัยน้อยเด้อครับเด้อครับผมครับ แข็งแรงทนทานครับผมใส่ดีครับผมรุ่นนี้ครับผมพี่น้องครับ ใส่ลูกไม้นะครับเด้อสำหรับใส่ลูกไม้ยิงหนูครับผม แข็งแรงทนทานครับอายุการใช้งานหลายปีครับผมพี่น้องขึ้นกับ พี่น้องดูแลเนาะปล่อยให้มันเข้าสนิมซ้ำกับพ่อครับผมครับ ใช้ได้หลายปีครับผมพี่น้องครับเป็นสิบสิบปีพุ่นละครับผม ดูแลรักษาดีๆซื้อกันไปแล้วก็ได้ครับผมพี่น้องครับ พอปีมาหลายตัวอีดอกครับผมนาเกี่ยวเขาแล้วก็สั่งมาให้ พี่น้องเฮาหลายๆตัวครับผมพี่น้องเฝ้าเฮ็ดเฝ้า เขาเมาเด้อครับเด้อ เกี่ยวเขาแล้วนี่ก็เริ่มลุยกันแล้วเด้อบัดนี้ครับผม ช่วงนี้เพิ่นผู้ไปก็ไปแล้วแต่ว่าเพิ่นยังเสียหน่อย <coughs> บ่ได้มีเวลาไปดอกครับผมครับอยาก ส่งของให้พี่น้องเขาอยู่ครับผมครับ ใส่ลูกไม้ ครับผม ยิ่งนิ่มยิ่งง่ายครับผมรุ่นนี้ครับผมพี่น้อง ผู้ใดสนใจ สั่งเข้ามาครับผมอยากได้ลูกดอกสำเร็จก็ พ่อใหญ่ใช้หน่อยก็มีลูกคาเต้นให้ครับผมพี่น้องครับ การเฮ็ดได้มันจ่อแล้วไม่มีเวลาก็สั่งรถครับผมครับ เห็นใช้หน่อยก็เย็ดให้ครับผมครับ ลูกละแปดสิบบาทนะครับเด้อครับผมซื้อไก่ก็ บ่ได้บวกค่าส่งเพิ่มครับก็ลูกละแปดสิบบาทโลดถ้าซื้อแยกก็สิจังค่อยสิมีบวกค่าส่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ซื้อตะลูก ถ้าพี่น้องสิซื้อตะลูกไปจริงๆมันก็สิมีค่าส่งอีกครับผมพี่น้องครับซื้อไก่ซื้อหยังก็ มันก็สิรวมในโตกันไปเลยครับผมครับ สนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมแพ็คไว้ถ่ายพี่น้องแล้วนี่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับผมถ้า สนใจอยากได้ไก่ยิงหนู แบบเล็กก็ สั่งเข้ามาครับผมพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผมที่อุดหนุนพ่อใหญ่ชัยน้อยครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ